สวัสดีครับพี่น้องที่รักนกเขานะครับและรักการต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับ ผมวันนี้ออกต่อกับ เซียนใหญ่นะครับ วันนี้เซียนใหญ่ ดูนะครับพี่น้องครับ ต้องเจอ ของจริงนะครับ วันนี้นะ เจ้าสมานนะครับ เจ้าสมานวันนี้ต้อง จัดแน่นอน <laughs> นะครับ เจอของจริงนะครับโอ้โห พางพะเนียดแล้วนะครับ เจ้าอะไรเนี่ยพ่อใบแก้วนะพ่อเนาะ
แม่น
โอ้โห ครับเตรียมไม่เรียบร้อยแล้ว นะครับ เนี่ยโอ้ทำอะไรเนาะนี่ เอาพ่อเตียงครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เป็นช่างเลยวันนี้ ไปต่อนกวันนี้หรือจะเป็นช่างวันนี้
ที่ไปตอนเรากำลังแต่งสาวอยู่
โอ้ทำหัวเศร้า ครับนี่นะครับ โอ้ ครับทำเองไอ้เศร้าใหม่นี่ใช่ไหม
แม่น
นะครับ มีทีมงานด้วยเนาะนู่นโอ้โห เซียนเว็บผมสวัสดีครับ เป็นไงหนูได้ไหม
ได้อยู่ครับ
โอ้ได้เยอะไหม
ก็ หลายอยู่ครับ
โอ้ย วันนี้ได้ย่างไหมวันนี้ <laughs> หรือหมดแล้ว <laughs> โอ้ ต่อไหมวันนี้ไปต่อนกไหมวันนี้
ไกลครับไกล
แล้วก็อีกคนนึงล่ะเซียนอ๋องไปไหนเซียนอ๋อง
เซียนอ๋องเข้างานบ่ายเลยไปแถวบ้านก่อน
อ๋อออกคือออกไปคอนเช้าแล้วยังไงก็ต้องได้ออกเนาะเพราะว่าใจจะขาด
ครับ <chuckles>
นะก็ขอให้ได้ไปเช้าแล้วก็บ่ายก็เข้างาน
ครับ
นะครับ เอาเป็นธรรมดาวันนี้เอาตัวไหนไปวันนี้
เอาเจ้าปีกับเจ้าสมหมาย
ออกสองเลยวันนี้
ครับ
โอ้โห แต่ว่าเสียดายทีมงานบ้านโคกนางงามไม่ได้มานะวันนี้เนาะ
ครับ
ติดธุระก็ไม่ว่ากันนะครับวันนี้ก็ถือว่า ผมก็ไปธุระมาครับพี่น้องครับเพิ่งเสร็จธุระพอดีนึกว่าจะไม่ทันแล้วตอนแรกเซียนเว็บ ก็เลยแบบโทรหาพ่อเตียงดูพ่อเตียงว่าจะออก5 โมง5 โมงทันนะครับ5 โมงเช้าก็เอาก็เลยมาเนาะ วันนี้เอาไป2 ตัว
จะกินได้บ่ได้จะกินดีบ่ดีดอกเฝ้า
นะ พ่อเตียงเอาไปกี่ตัวนี่
ไปสวงแล้ว
อ๋อพ่อเตียงก็2อีกแล้ว
แม่นเฝ้าเนาะ
โอ้โห อะไรนะเจ้าสมานกับตัวไหนอีกตัวหนึ่ง
กับตัวเลี้ยวนี่ล่ะ
ฮะ
เลี้ยวนี่
อ๋อเจ้าหลิวเนี่ยเอาไปฝึกเนาะทีนี้เนาะ
แม่น
ตัวที่เขาแบ่งไปเขาพอใจมากนะพ่อเตียง
โอ
ครับไปที่ไปสุพรรณอาจารย์ ที่สุพรรณก็ฝากขอบคุณว่าโอ้พ่อเตียงสุดยอดเลยว่าอย่างนั้น
อ๋อ
เอาไปปุ๊บขันปั๊บเลยพ่อเตียง โอเคเนาะ
แสดงว่ามันสิไปลวกเขาเจ้า
มันจะไปลุหมายถึงว่าไปลุ่งนะครับไปค้ำคูณเจ้าของใหม่นั่นเองนะครับผมยังไงเดี๋ยวขออนุญาตนะครับ ให้พ่อเตียงทำ หัวเศร้าให้เสร็จก่อนนะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวไปเจอกันอยู่ที่ป่านะครับวันนี้เราจะ ข้ามอำเภอใช่ไหมพ่อเตียง วันนี้เราข้ามอำเภอแล้ววันนี้
แม่น
โอ้โหไปแถวเขื่อนอุบลรัตน์นะครับวันนี้ นะเดี๋ยวลองติดตามดูนะนำทีมโดยเซียนเวฟนะครับ <laughs> เอาบ่วงไปไหมเอาบ่วงไปด้วยไหม <laughs> นอนคืนตรงนู้นเลย เดี๋ยวรอดูครับ เอาเดี๋ยวจะพึ่งเนี่ยเรามาดูหน่อยสิสวยไหมโอ้สวยนะนี่
<laughs> โอ้ยเจ้าว่าสิสวยบ่สวย
โอ้สวยสวยเอาร้อนร้อนไหมล่ะนี่ร้อนไหมล่ะเอาเย็นก็ไม่กล้าจับ
บ่เย็นแล้ว
<laughs> โอ้ นี่แหละครับผมเทียบเรียบร้อยใหม่ๆเลยเนาะพ่อเนาะสดๆร้อนๆเลยนะครับเอาโอเค เอามือดำแล้วทีนี้ <laughs> ครับก็มาถึงนะครับบริเวณนะครับที่ ใส่นกแล้วนะครับผม ติดกับ ฝั่งนู้นนะครับ ก็จะเป็นภูไอเขื่อนอุบลรัตน์นะครับ ที่ข้ามไปฝั่งนู้นก็เป็นโนนสัง
ครับหัวบ่คันสักบาทอยู่
นะครับนี่โอ้โหทีมงาน
ต้นทงยางปูให้ได้อยู่
นะครับ มาเพิ่มอีก2ท่าน อันนี้คือเจ้าถิ่นนะครับ ผมเอ้าสวัสดีครับ ผมอาจารย์ครับอาจารย์ชื่ออะไรเนาะ
สวัสดีครับผม ชื่อป๊อกครับ
อาจารย์ป๊อก
ครับผม
นะครับ
คนหนึ่งเขาไปใส่
อันนี้คืออาจารย์ป๊อกนะครับ ก็ไม่งั้นเป็นไงวันนี้ มาพามาที่นั่นเนาะวันนี้เนาะ
ครับ ครับผม
พอเป็นไงนกแถวนี้ใช้ได้ไหมอาจารย์
ครับมาตามตัวใหม่ครับ
ไปหนีหนีเร็วเอานกออก
ตอนนี้นะครับนี่
ครับ เนาะใช้ได้เนาะนกแถวนี้เนาะ ครับผม
เอานกออกนกออก
โอ้ครับพี่น้องก็พางกันหมดแล้วเหลือแต่ผม <laughs> พอดีเห็นต้นมะขามพอดี
นี่ดิ
นะครับมีนะครับ อ่ะยังไงเดี๋ยวค่อย
เอายังไปยัง
ชมกันครับวันนี้ครับ ครับพี่น้องครับเดี๋ยวไปดูครับผม น่าจะเหยียบแล้วล่ะพี่น้องครับเมื่อกี้นี่ นะครับ เห็นกระโดดปั๊บลงไป นะครับ เนี่ยครับใส่พุ่มนี้นะครับโอ้โหไม่เคยมาเลยนะพี่น้องครับ อันนี้คือ ตีนภูนะครับตีนภูเขาเลยพี่น้องครับ ภูเขื่อนอุบลรัตน์นะครับฝั่งนู้นก็จะเป็น โนนสูงนะครับอำเภอโนนสูง อำเภอโนนสังครับ พูดผิด <laughs> นะ พูดผิดหน้าผิดหลังอยู่เรื่อยนะครับพี่น้อง เจ้าสองผมวันนี้ จะสู้เจ้าสมานได้หรือเปล่าครับ เดี๋ยวมาดูกัน แต่มันลมแรงครับพี่น้องครับได้ยิน เสียงแว่วแว่ว นะครับ ได้ยินแว่วแว่ว มดแดงก็เยอะเยอะพี่น้องแถวนี้ มดแดงเยอะจริง เนี่ยครับ ใส่ต้นนี้แหละครับพี่น้องครับ เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับจัดแล้วครับผม1แต้มครับเอาทำได้เดี๋ยวเอาลงมาดูตัวครับ ผมที่ผมดีใจไม่ใช่อะไรครับผม คูอ่าง3คำครับนกตัวนี้ นะครับแต่เสียงเล็ก นะครับ คูอ่าง3คำครับพี่น้องครับ โอ้เจ้าสองทำได้ครับวันนี้ โอ้โหลุ้นเกือบตายครับพี่น้องครับผมไม่ไปกินข้าวเลยครับผมทีมงานชวนกินข้าวผมบอกว่าผมไม่ไปเลยนะครับ เดี๋ยวก็คงจะไปแล้วครับทีนี้นะครับได้คูอ่าง3คำนะครับพี่น้อง โอ้โหเนี่ยครับมันอยู่เนี่ยครับมันอยู่ในดอนนี่แหละในป่านี่แหละครับพี่น้องครับ ผมเดินมาแล้วเห็นมันคูอ่างสามผมตามเลยพี่น้องแต่ว่ามดแดงครับแถวนี้มดแดงเยอะนะครับ ก็เลย ตามมาครับผมคูอ่างสามนะครับวันนี้ได้อ่างสามนะครับเดี๋ยวเอามาดูตัวครับ ครับเรียบร้อยครับพี่น้องครับ เสียงเล็กนะครับ โอ้โห คูอ่าง3 คำ นะครับผม ลุ้นตั้งนานพี่น้องครับผมมีบัวแต้มด้วยนะครับผมมีบัวแต้มบางๆ นะครับไม่เยอะมีอยู่ประมาณ2 เส้น2 เส้น3 เส้นนะครับฝั่งนี้ก็จางๆนะครับ โอ้โหครับได้แล้วครับผมนกภูเขา ดูสนับปีกครับ สนับปีกก็แตกงดงามก็มีครับผมพี่น้องนะครับเป็นแบบ สนับปีกแบบถี่แบบ ใบมะขามนะครับเส้นเล็กนะครับ ครับโอ้โห ครับ ลุ้นเกือบตายพี่น้อง <laughs> นึกว่าจะไม่ลง นะครับลงแล้วครับผมพี่น้องครับเอามาแล้วครับเจ้าสองนะครับวันนี้ยังไงก็ เกือบหลุดมือ <laughs> เหลือขาเดียวเลยพี่น้อง นะครับโอ้ มีเส้นขนแมวหรือเปล่า ครับ ไม่มีนะครับเอามาแล้วครับผม1กุกเสียงเล็ก นะครับคูอ่าง3นะครับมาแล้วครับ ครับอาจารย์ใหญ่เรา เดินมาแล้วนะครับเจ้าของเจ้าสมานนะครับ บอกว่าหิว เครื่องดื่มว่าอย่างนั้นนะครับผมไม่ไหวใจจะขาด <laughs> พอดีผมตุน ไว้ให้นะครับผมตุนไว้ให้1 ขวดอยู่นะครับเพราะว่า อาจารย์ใหญ่เราขาดไม่ได้ครับไม่กาแฟก็ต้องได้กิน M100 นะครับ ไปพ่อเตียงเจ้าหมานเป็นไงตอนนี้
โอ้ยนั่นใส่หนทาง
เอ้าใส่เอารถเหรอ
ใส่เอารถ
<laughs>
ไม่มองใส่ไม่ได้คนใจนี่กันถ้าเอามอไซค์มาผู้เดียวเมียจะหล่นแล้ว
ฮะ
เมียจะหล่นแล้วกันถ้าเอามอไซค์มาโน้ยมองใส่
เอ้าทำไมมันไม่มีที่ใส่
เอ้า แม่นจะไปใส่สาย้
โอ ยบอกว่าลงมาทางผมเอ้า โอ้โห
ใส่
นู่นครับใส่ข้างล่างดอนนู่นเห็นไหมครับนู่น
เมื่อเช้ามองนั่นได้ใส่
นี่ได้ตรงนี้พระเตียงนี่
โอ้ตัวใกล้ๆเลย
นี่แหละครับใกล้ๆนี่แหละนะครับ ไม่ไกลนั่งได้ยินนะครับ
เอาโนประกันร่างอยู่นั่นตัวนี่เด้
ครับครับนั่นแหละอยู่ทางนู้นครับนกอีกอาจารย์ท่านหนึ่งนะครับอยู่ฝั่งนู้น โอ้โห
ใส่เอารถเกิดแล้ว
<laughs> อันนั้นก็ใส่เอารถเนาะ
ใส่เอารถ
เอ้าเป็นไงถึงอยากจะกลับเพราะมันเป็นอะไร
อ๋อมันบ่มีนกรถเรียนเต็มเลยตัวนึงก็ใส่นี่นะนี่เด้เห็นกกแดงอยู่นี่ตัวนึงใส่แต่บ่เท่า นั่นเห็นบ่น่ะตัวแดงตัวนั้น
โอ้นี่ข้างถนนนี่
เลยถนนเข้าไปน้อยนึงนั่นแดง
อ๋อนั่นน่ะอยู่ในป่ายูคาน่ะ
แม่น
ครับโอ้โห
ว่ามันรถสิบ่เรียนคักกว่านี้เนาะ
สรุปแล้ววิ่ง
โอ้ย
<laughs> นะครับ เห็นอยู่เนาะ อยู่ตรงนี้เห็นนกไหมนี่
เห็นพุ่นบักเดียวก็อยู่นั่นนั่นอยู่ อันใดเห็นอยู่นั่น
ครับเจ้าหมานอยู่ตรงนี้
แม่น
ครับผมเอา
บ่คือดอกออกจากที่คำๆเด้อเขาเซาเรียนเด้อ
รอลุ้นเนาะถ้างั้นเนาะ เพราะว่าพ่อเตียงก็ตั้งใจมาหาผมอยู่เถียงนาตรงนี้อยู่แล้วนะครับอากาศมันโล่งนะมันโล่งแต่มันไม่ได้ยินพ่อเตียงผมอยู่บน เราอยู่ลมเหนือลมนี่ตอนนี้ผมไม่ได้ยินนกผมเลยนะครับอยู่ตรงนู้นนะครับผมดูครับ ไม่รู้เลยนะ ก็ต้องรอลุ้นต่อไปครับพี่น้อง
ริ้วลง
ฮะ
ริ้วใหญ่ลง
อะไรนะ
ไปดักนกริ้วใหญ่เด่น
เอ้าเหรอ
มันลง
มีหลิวตันเนี่ย
บ่ตันแต่ว่าริ้วริ้วหลายริ้วเรียบ
อ๋อไม่ตัน โอ้หลิวเฟือง ครับหลิวเฟืองนี้เสียงอะไรพ่อ
ยังกลางไปหาใหญ่หมด
อู้กลางไปใหญ่อู้ใช้ได้ใช้ได้อยู่ มันลงมันอยู่ข้างบนหรืออยู่ข้างล่างพ่อ
มันอยู่ข้างล่างก็เที่ยวขึ้นเครื่องลง
อ๋อป่าที่ผมใส่นี่ใช่ไหม
มันอยู่ลง แม่นที่ลงนี่น่ะ
เอาโอเคครับนี่แหละผมไม่เคยมาไม่เคยรู้ว่ามันมีอะไรบ้าง
มากกว่านั้นมานี่มันนี่ห่มบกของเขาดังไฟนี่
ครับ
แต่นี่ป้านนี่พันในเรือนี่มันเป็นแต่ไซ
อืม ตอนนี้เขาลื้อแล้ว
บัดนี้ เขาเรือแล้ว
ครับ
เมื่อเช้าวันเขาสิบ่มาหนีคันเจ้าว่ามาหนีมัน
ครับ
ผุ่นชวนลงไปใช้ดอนปักเชียงไงอยู่พูน
อืม ก็ว่ากันไปครับเดี๋ยวรอลุ้นเนาะยังไม่มีใครหมานเพิ่มเนาะช่วงนี้เนาะ
แม่นได้บ่ได้ก็แล้วแต่ละบัดแล้วแต่บุญแต่กรรมละมื้อ
<laughs>
บ่คือดอก
เอาโอเคครับผมรอลุ้นต่อไปครับผมนะสงครามยังไม่จบนะพ่อเนาะ
แม่น
อย่าเพิ่งนับศพทหารครับผมบางทีพ่อเตียงอาจจะไปช่วง5 โมงเย็นฟาดคอน3เลยก็ได้มันบอกไม่ถูกครับ อ๋อ
โอ้ยมันบ่คือดอก
<laughs> รอดูมันหมานไง
โอ้ยมา
มันก็ต้องดึงมาได้นกมันต้องมีนะครับ
บ่ว่าจะสิหมานเด้อคันรถหลายปานนี้
<laughs>
<laughs> มาต่อเอารถมื้อเนี่ย
ครับครับครับโอเค
บ่ได้มาต่อเอานกมื้อนี่
ครับมากินข้าวปลา
แม่น
ปลากระป๋องหนึ่งป๋องแย่งกันกิน5 คน
กับเจ้าบ่องกวกป๋อง
<laughs> โอเคได้แหละมีแต่รีบคือเรามาสายเนาะพ่อเตียงกว่าจะออกจากน้ำพองก็5
แม่น
โมงนะครับ 11 โมงแล้วแล้วกว่าจะมาถึงนี่ก็เที่ยง
แม่น บ่ายแปบ่ายโมงพอดี
เกือบบ่ายโมงครับเที่ยงเกือบบ่ายนั่นแหละ กว่าเราจะใส่เสร็จทีนี้ก็บ่ายโมงครึ่ง
บ่ายโมงครึ่ง
โอ้โห ครับ ทรหดอดทนนะครับเอารอลุ้นครับมันยังมีควันเย็นอยู่นะครับ ครับพี่น้องครับก็ ไม่ได้ยินเสียงนกขันเลยนะครับตั้งแต่ใส่เสร็จไม้สองเพราะว่ามันลมครับผมอยู่บนลมครับ นกอยู่ข้างล่างครับอยู่ใต้ลม ซึ่งไม่สบายใจเลยพี่น้อง <laughs> ไม่ได้ยินเสียง ครับตอนนี้ก็4 โมงพอดีครับผมนะครับ ฮะ นะครับเสียงนกป่าเสียงเล็กอยู่ตรงนี้ ครับเนี่ยครับเมื่อกี้ ตอนบ่ายโมงได้ตรงนี้แหละครับ ก็เลยไม่มีที่ครับลงไปทางนู้นก็เป็นป่าอ้อยพี่น้องครับ ลงไม่ได้ นะครับ ซึ่งมันหนาเกิน นะครับ ไม่สบายใจเลยพี่น้องเพราะว่ามันไม่เห็นนกต่อ ครับแล้วไม่ได้ยินเสียงด้วยประเด็นมัน ก็คงจะพอแล้วพี่น้องครับถึง4 โมงพอครับวันนี้ ถือว่าได้ ตัวที่ประทับใจแล้วครับวันนี้นะครับพอแล้ว นะครับก็คงไปเอาลงเลยนะครับนี่4 โมง เดี๋ยวรอให้พวกนั้น นู่นนะครับรอประมาณ5 โมงครับ เอาลงครับขออนุญาตนกลงก่อนนะครับ ครับ โอ้ไม่เห็นนก มัน อันตรายนะครับ เอ้า พี่น้องครับ พะเนียดลั่นอีกแล้วครับพี่น้อง เอ้าไม่ใช่นกเหยียบเลยครับนี่ ฮะ เอ้า เพราะว่าผมได้ยินมันคูยกหนึ่งอยู่พี่น้องนะครับมันแว่วๆนะครับ ฮะหรือว่าจะเหยียบจริงๆ โอ้เดี๋ยวมาดูครับพี่น้องครับดูย้อนแสง นะครับ มืดด้วยพี่น้องครับ ต้นมันหนา เอาเดี๋ยวเอามาดูครับ ครับพี่น้องครับจัดอีกแล้วครับผม เจ้าสองผมวันนี้ ไม่ได้ยินเสียงครับพี่น้องเพราะว่าผมอยู่เหนือลม นะครับดูครับ สไตล์ของเจ้าสองจะเป็นแบบนี้ครับ พอถึงมือจะกินอาหารทันที นะครับนี่มาแล้วครับพี่ ตัวที่สองครับผมไม่ทราบเลยนะครับขนาดนกต่อก็ไม่ได้ยิน นะครับได้ยินแต่เสียงครูครั้งหนึ่งนี่แหละครับผมตั้งใจฟังอยู่ นะครับผม หมานแล้วครับตัวที่สองได้ออกมาดูตัวครับ สำหรับเจ้าสองวันนี้ครับผม2 แต้มครับพอแล้วครับวันนี้ นะครับผมก็ มาดูตัวครับมีเสี้ยนสอด้วยครับนกตัวนี้นะครับ แต่ว่าไม่เยอะนะครับมีสองฝั่งฝั่งนี้น้อยยิ่งมีน้อยฝั่งนี้น้อยกว่า นะครับดูตัวที่สองนะครับสนับปีก ก็ไม่รู้ครับพังหมด มีแตกหมดงามไหมโอ้ครับมีขัดล่างด้วยพี่น้องนี่ นะน่าจะมีคารมนะครับนกตัวนี้ นี่ ลายเม็ดคอนะครับมีของดีไหม นะครับเต็มดีครับลายเม็ดคอไม่กระท่อนกระแท่นนะครับนกตัวนี้ สีแดงก็เยอะด้วยนะครับนี่ โอเคครับตัวที่สอง นะครับสำหรับ เจ้าสองนะครับวันนี้ครับ ตัวแรกได้คูอ่างนะครับนี่ นะครับตัวแรกได้คูอ่างตัวสองไม่ทราบนะครับไม่ทราบเลย แต่ดูแล้วเหมือนจะเป็นนกสองกุกนี่แหละพี่น้อง นับหางดูก็12เส้นครับตะเกียบก็ ตะเกียบตูดนะก็ถี่ยิบเลยพี่น้องนะครับเช็คแล้วเมื่อกี้นะครับ หาง12เส้นนี่ชัวร์อยู่แล้วแหละนะครับหาง12เส้นนะครับ แล้วก็ ตะเกียบตูดก็ ถี่ยิบเลยพี่น้อง มาแล้วพี่น้องครับตัวที่สองครับเจ้าสองทำได้ครับวันนี้
โอ้ยอย่าเศร้าไหล
ครับก็เอามาให้เซียนใหญ่ดูนะครับผมไม่ทราบเหมือนกัน นะครับว่าเป็นนก อะไรยังไงนะครับแต่ว่าสวยเหมือนกันนกตัวนี้ตัวใหญ่กว่าตัวที่แรกพ่อเตียง
อืม
ใช้ได้อยู่ นะครับเซียนใหญ่เรากำลังวิเคราะห์ คือไม่ได้ยินอยู่เหนือลมนะครับเซียนเวฟก็ว่าเอาเซียนเวฟใส่ไว้ไหนนี่เซียนเวฟ ที่เดิมนู่นเหรอโอ้โห ครับ ให้เซียนใหญ่เรา วิเคราะห์พิจารณาหน่อยนะครับ ตัวเมียหรือเปล่าไม่ได้ยินเสียง นะครับ
โอ้มาเสียงน้อย <laughs> น้อยขัด
ฮะ
เสียงน้อย
นกเสียงเล็กใช่ไหม เอาเช็คดูหางก็12เส้นนะนับแล้วนะครับ
โอ้ก็ 12เบิดนั่นน่ะนก เอาตัวผู้อยู่เด้ล่ะ
ครับ
ตัวผู้อยู่
ครับทีเลยนะครับ
แต่ว่าเสียงโอ้ ของมันสิเสียงงี้ก็บักนั่นติว่า เสียงไงก็บักนั่นอยู่
เนาะ น่าจะใหญ่กว่าตัวแรกอยู่
แม่นๆเสียงเสียงไงอยู่
นะครับ น่าจะ
เสียงกลางๆนี่ดอก
เนาะไปหากลางอยู่แหละ
แต่ว่าสิเป็นนกสองกุก
ครับดูหัวแล้วมันหัวตัดเนาะ
นกสองกุก
ครับโอเคอยู่หรอกสองกุกผมก็เอา
<laughs>
เพราะนกต่อก็สองกุกห้อยนะ โอเคแล้วครับพี่น้องครับยังไงเดี๋ยว รออีก ไหมรอไหมนี่พ่อเตียง
เดี๋ยวแต่สิรอหมู่นั้นโอ้สัวเขาสิเมียเขาเมียคำ บอกเลยว่าเมียคำก็คืออาจารย์สรุปคลิปแล้วก็
อ๋อ
จบหมู่บ่เพิ่นบ่เอาลงครับผมคำผมหยังก็เว้าไปเนาะเพิ่นบ่ทันได้จักตัวก็เว้าไปโลด
อ๋อก็คือพูดง่ายๆว่าทีมนี้นี่คือ ถ้ามานี่คือยังไงนะพ่อเตียงอยู่ที่เดียว
เขาอยู่ที่เดียวเขาบ่ย้ายบ่ย้าย
โอ้หมายถึงว่าอยู่ที่เดียวแถมถ้าไม่ได้นกก็คืออยู่คอนเดียวเลย
เออคนเดียว
ไม่ย้ายไปหาถิ่น่อื่น
บ
โอ้โหเป็นยังไงเลยเซนเวฟเคยมาไหม เคยมาร่วมอยู่เนาะ
ประมาณนั้น
โอ้โห
บ่มีย้ายบ่มีจุบ่มีหยังเขาบ่เข้าก็เลี้ยงมัน
เอา
บ่ได้ซีเรียสแบบว่าสิมาหวังเอานกนั่นว่าได้ก็เอาบ่ได้ก็แล้วไป
โอ้หมายถึงว่าไม้เดียวจบเลย
เออจบเลยนั่นล่ะแม่นได้ก็ใส่ไว้ค้อนเก่าคือเก่าคือบักหมานใส่นั่นน่ะคราวเดียวก็เหยียบอีกนั่นน่ะบ่มีจุหม้องอื่นนั่นน่ะ
ครับ โอ้
ถ้าแม่นจุคือจังพวกอาจารย์พวกหมู่ทีมงานอื่นนี่
ครับ
บักหมานนี่มันไปฮอดไกลแล้ว
อืมครับวันนี้ผมก็สองไม้นะครับไม้แรก
คันมักจุนั่นน่ะ
นะครับก็ตรงนี้แล้วก็ไม้สองก็ได้นะครับไม้ละตัวก็โอเคอยู่นะพ่อเตียงเนาะ
แม่น
โอเคครับพี่น้องครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยว รอลุ้นอีกเผื่อทีมงานหมานนะครับ ครับผมทีมงานก็ ตอนนี้ก็ทยอยกันไปเอานกลงแล้ว นะครับก็5 โมงครับรู้สึกว่ามันจะลมอยู่พี่น้องครับ ลมแล้วก็เย็นด้วยครับตอนนี้อากาศ นะครับเย็นลงเลยเห็นทันตาเลยพี่น้องครับ โอ้อากาศเย็นครับช่วงนี้นะครับ ตกกลางคืนมาเนี่ยโอ้โหสุดยอดครับหนาว ก็ผมก็รอแล้วครับเพราะว่าผมเอาลงตั้งแต่ได้ตัวที่2แล้วก็ไม่ใส่แล้วครับพอแล้วนะครับตั้งแต่4 โมงนะครับ แล้วก็รอมาประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับพอเตียงก็ไปดูนกเซนเวฟแล้วก็ทีมงาน เจ้าภาพอีก2คนก็ ไม่รู้ว่ายังไงครับตอนนี้นะครับเดี๋ยวรอลุ้นอีกเผื่อมีแต้มนะครับเพราะว่าอยู่คนละที่ นะพี่น้องครับมันก็มาดูบรรยากาศนะครับภูเขา นะครับก็ถือว่า อากาศดีครับพี่น้องครับตอนเย็นๆนะผมกินบรรยากาศสักหน่อยนะผมก็คงจะขับรถไปหาเพื่อนแล้วครับ บรรยากาศนะครับฝากถึง พี่น้องที่อยู่ทางต่างประเทศ <laughs> นะครับเวลาไปถ่ายตามทุ่งนาตามอะไรอย่างเงี้ยนะครับจะชอบบ่นถึงบ้านนะครับคิดถึงบ้าน <laughs> ใช่ครับผม ฝั่งนู้นก็จะเป็นโนนสังนะครับข้ามไปฝั่งนู้นนะครับ นกมัน มีเยอะอยู่ครับพี่น้องครับแต่ว่าพออากาศมันเย็นปุ๊บนี่มันไม่ค่อยขึ้นเล่นนะครับนก เนี่ยจริงๆแล้วตอนเย็นนี่คือช่วงนี้5 โมงนี่คือนกถ้ามีคือถ้ามันนั่นก็คือมันจะขึ้นเล่นแล้วนะครับนี่ ตอนนี้ก็คือเงียบไปหมดเลยนะครับเงียบหมดป่าเลย เมื่อกี้เจ้าสองก็ไม่ได้ยินนะพี่น้องครับเพราะว่าผมอยู่เหนือลมนะครับ นู่นนะครับใส่ไว้ป่านู่นเลยนะครับ ไปดูก็ไม่รู้ว่าติดตั้งแต่ตอนไหน นะครับบรรยากาศ ยามเย็นนะครับมาเล่นแถวเขื่อนอุบลรัตน์ครับวันนี้ รอบหน้าก็คงจะได้ มาอีกอยู่นะครับแต่ว่านกไม่ได้ยินเสียงใหญ่สักตัวเลยครับวันนี้ ได้ยินแต่เสียงเล็กและส่วนใหญ่นะครับกับเสียงกลางก็มีพอมีแต่ว่าเสียงเล็กเยอะมากนะครับนกแถวนี้ นะครับ ยังไงเดี๋ยวขออนุญาตนะครับไปดู ทีมงานก่อนนะครับว่าเป็นยังไงบ้างมีหมานเพิ่มหรือเปล่านะครับ พี่น้องครับเห็น เซียนเวียบอกว่านกของพ่อเตียงนะครับตัวเจ้าหลิว นะครับเจ้าหลิวห้อย เห็นว่าเหยียบแล้วพอมองมาแล้วมันดิ้นหลุดว่าอย่างนั้น นะครับ ไม่รู้ว่าอยู่ไหนตอนนี้คน <laughs> ได้ยินเสียงแต่อยู่แถวๆนี้แหละครับ มีขนไหมพ่อเตียง ฮะ เอ้า ตัวไหนเจ้าสมานเหรอ
ว้าตัวพุ่นไหมตัวริ้วไหม
โอ้ตัวหลิว อ๋อตัวนี้เจ้าสมานใช่ไหมนี่
แมน
โอ้ครับครับครับ
ตัวนกกำลังมาแม่
โอ้ ครับ นี่นกป่า จะใส่ต่ออีกไหมล่ะพ่อ
บ่เหลียว บ้านอยู่ไกลกันหรอ
<laughs> นึกว่าจะใส่ต่ออีก
บ้านอยู่ไกล ใส่ยังไง
ฮะ
ใส่แตรถละ
โอ้
ในรถหกล้อหลายคันอยู่รถดำ
โอ้โหวันนี้เจ้าสมาน นะครับทำกี่คอนนะพ่อวันนี้เจ้าสมาน ใส่กี่คอน
เอ้า
สองหรือสามวันนี้
สองอันล่ะแต่ว่าคนแรกก็ซ้ำมาใส่หอยไว้เชิญล่ะเพราะว่ามันมีหม่องตัว
อ๋อ ครับ ครับครับครับ
แต่มาใส่นี่ก็ได้รถหกล้อนี่
ก็ไม่เป็นไรเป็นไงพ่อติดมันหลุดยังไง
พูดมันออกเพื่อน
ฮะ
มันออกเพื่อน
โอ้
ดังนั้นมันออกเพื่อนสองเที่ยแล้ว
พะเนียดหลังนั้นน่ะ
สองเที่ยวแล้วสองดัง
แล้วก็เจ้าหลิวด้วย เจ้าหลิวออกกี่ครั้งแล้ว
แม่น ออกสามเที่ย
ต่อได้แต่ว่าหลุด
ไว้ได้สองตัวแล้วหลุดออกนี่สิล่ะ
โอ้
สิเฮ็ดไม่อยู่พะเนียดบ่ไหว
ครับ เป็นผมนั่นทิ้งแล้วนี่
ไหว
<laughs> ทิ้งไว้บ้านไม่ได้ทำร้ายอะไรหรอก
โอ้
<laughs> เอาเดี๋ยวไปดูซิพะเนียดหมานน่ะพะเนียดต่อแล้วนกหลุดนะ
มันบ่ออกเพื่อนนะว่าบ่ได้ นี่เพื่อน
ไหนล่ะพ่ออันไหนล่ะที่มัน
นี่มองมันออก
หลุดนะฮะ
นี่จงโปงอยู่นี่เห็นบ่นี่ลมก็ปั่นเห็นบ่
โอ้ย
<laughs> มันเสียอันลวดขันขาดยังว่าบ่เฮ็ดต่อ
โอ้ยมันก็หลุดดิพ่ออย่างนี้
แม่น
นกถ้าเกิดบางตัวมันหัวมันไม่เข้าตาข่ายใช่ไหมมันก็ดันไปเรื่อย
มันยาง แม่น นั่นแหละ
นะครับพอมาถึงตรงนี้มันก็มุดออกเลย นะครับ
สองเที่ยวแล้วพะเนี่ยดังนี่
โอ้ยมันก็เลยฝั่งนี้แหละเป็นไง
นก ฟังนี่บ่ออกข้างนี้มีลวดขันมาอยู่มานี่อยู่
อ๋อ โอ้
ทางนี้ลวดขาดนึงวะอันนี้มันขาด
จบข่าวเลยแน่ล่ะล้มกำปั้นไหมล่ะ
โอ้ยบ่จะกำปั้นหรอกพุ่น
ฮะ
เห็นบ่พุ่น เห็นบ่
<laughs> อ้าว
ก็อยากพากเลย
โอเคแล้ววันนี้ครับผมโอ้โห
ได้ผีบ้านผีป้าให้ผีบ้านบ่เอาแต่แบบนี้
เอาแล้วทีมงานเป็นไงพ่อได้เราจะนัดกันยังไงนี่ตอนนี้
อีกจังน้อยแหละ
อยู่คนละที่ละทางเลยตอนนี้
เขาอยู่ขึ้นมาพี่ละ
อ๋อเราให้เรารออยู่ตรงนี้เนาะครับผมอ่ะ
แมนสรุปอยู่ที่พี่ละ
หรือจะเอาลงตอนไหนล่ะทีมนั้นเห็นว่าลงมืดเลย
เอาลงแล้วเขาลงแล้วโทรบอก
อ๋อลงแล้วเนาะ
บอกลั่นโทรหาแล้วว่าเอาลงแล้วว่า
ครับครับครับโอ้โหวันนี้เจ้าสมานนี่ นึกว่าจะได้
ได้ยังใส่เอารถเนาะ
นั่นกัน
ใส่เอารถแม่ว่าได้ใส่เอารถแม่
<laughs> โอ้กดดันครับกดดันต้องยอมรับว่ากดดันนะเจอนกหมันนะครับวันนี้นะ โอเคครับเดี๋ยวรอลุ้นทีมงานว่าจะมีเพิ่มหรือเปล่านะครับ
เอาไป
ครับผมก็ ทีมงานนะครับก็มาแล้วครับผม นี่แหละอ้าว
โอ้ย
เชิญอาจารย์หน่อยครับผมอาจารย์เชิญหน่อยครับผม เชิญเว็บก็ขึ้นรถเรียบร้อยแล้วไม่ลงแล้วเนาะ อากาศเย็นแล้วนะครับหมานเพิ่มไหมอาจารย์
ว่าครับว่า
ฮะ
เถือกว่าเข่าครับ
โอ้ไม่เข้าเนาะ
ครับ
ครับผมอ้าวก็ไม่เป็นไร อีกอาจารย์ท่านหนึ่งก็ไม่ได้หมานเนาะ
ครับ
โอเคโอเคครับผมก็เป็นไงบ่อนี้ทีนี้มันเป็นต่อไหมนกแถวนี้ทีนี้ถามเจ้าถิ่นหน่อย นกบ่อนี้
เพิ่งมานี่แหละครับปีนี้ครับเพิ่งมาปีแรก
เอาเพิ่งมาเหรอครับ โอ้เพิ่งมาปีแรก
ครับ
ครับผมครับผมอ่ะ
ได้สองตัวคนนี้
ก็ต้อง วันนี้ก็ถือว่าเรามารวมนะครับรวมกลุ่มนะครับรวมมิตรภาพกันวันนี้นะครับเพิ่งรู้จักกันนะครับนกเขาก็อย่างนี้แหละครับผมรู้จักกันไปเรื่อยๆนะครับผม เนาะ
ดังอะไรน่ะ
พอเป็นเรื่องธรรมดานะครับ <laughs> พ่อเตียงยังแค้นไม่หายเนาะพ่อเตียงเนาะมันหลุด
บ่ได้แค้นบ่ได้ซีเรียส
<laughs> เอาละไปทำมาเรียนมาใหม่พ่อเตียงครับ ครับผมเอาละทีนี้ก็เอาไว้ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวยังไงว่างๆเนาะอาจารย์เนาะเราค่อยมาเจอกันใหม่เนาะ
ครับผมครับครับ
ครับเดี๋ยวนัดกันใหม่ดีๆหา ทำเลหมอๆเหมือนเดิมนะครับต่อกินข้าวป่ากันเหมือนเดิมนะครับวันนี้ปลากระป๋องหนึ่งกระป๋องก็กินร่วมกัน <laughs> นี่แหละครับมิตรภาพมีแต่จะต่ออย่างเดียวลืมกับข้าว ก็ไม่เป็นไรครับแจ่วบองเนาะพ่อเตียงแจ่วบองกับนั่นนะครับเอาละพี่น้องครับก็ประมาณนี้เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะครับเช่นเคยครับฝากกดไลค์กดแชร์ไว้กำลังใจผู้ทำคลิปนะครับจะได้ทำคลิปดีที่มีสาระมาฝากพี่น้องกันอีกเช่นเคยสำหรับท่านที่มาใหม่ก็อย่าลืมนะครับผมกดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อรับทราบข้อมูลของใครนะครับสำหรับผมกับอาจารย์ แล้วก็อาจารย์ใหญ่ไปแล้วก่อนครับสวัสดีครับครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับเจนวิฟ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ